เราสามารถสวดมนต์บทยันทุนนิมิตตังได้ไหมคะ บทยันทุนนิมิตตังคือบทอะไรเจ้าคะ
ก่อนที่จะตอบอะไรเนี่ยนะฮะ
เจ้าค่ะ
พูดถึงการสวดมนต์ซะก่อนการสวดมนต์มีผลดีกี่ประการท่านผู้ชมก็จำไว้พระก็จำไว้ด้วยรักษาคำสอนประกาศคำสอนกำจัดกิเลสนิวรณ์ให้พรประชาชนให้พรแก่ตนอุทิศกุศลแก่ผู้ล่วงลับดับทุกข์ภัยโรคข้ามโอฆสงสารถึงนิพพานในอนาคตมีผลดี9ประการ
อืม ค่ะ
อันนี้ไม่มีในตำรา
อืม
ใครสวดมนต์และจำได้เนี่ยจะเป็นการรักษาคำสอนที่เป็นแม่บทเดิมไว้ดังนั้นชาวพุทธเนี่ยควรจะสวดมนต์แล้วก็ท่องบทบทให้จำให้ได้ไม่ใช่เปิดหนังสือทุกครั้งตั้งแต่นะโมมาแล้วมาถึงพุทธังสรณังคัจฉามิทุกบทนั่นแหละเขาเรียก7ตำนาน12ตำนาน7ตำนานคือตำนานที่มาของมนต์ถ้าใครสวดได้เป็นการประกาศคำสอนออกเสียงดังๆแล้วก็ทำนองของการสวดมนต์พระแต่ละประเทศไม่เหมือนกันประเทศไทยก็สวดอีกทำนองหนึ่งของต่างประเทศก็สวดอีกทำนองหนึ่งพระจีนเขาก็ประกาศคำสอนเป็นพุทธศาสนาเขาอีกทำนองหนึ่งหรืออาจจะหลากหลายทำนองที่เขามีอะไรมีซอมีขิมใช่ไหมฮะ
เจ้าค่ะ ค่ะ
มีกลองมีที่เคาะก๊อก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 เป็นจังหวะ
อาใช่ๆๆที่เหมือนคนจีนน่ะค่ะอืม
นั่นแหละ พระทิเบตเขาก็สวดอีกทำนองหนึ่งสวดแบบเรียงตัวอักษรสมมติว่าอะไรฮะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูเขาก็ก๊อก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 ให้จังหวะกันแล้วมันจะดึงจิตไปแล้วเป็นการทำสมาธิจิตแล้วดึงจิตของคนกำจัดกิเลสนิวรณ์นิวรณ์ก็คือจิตมันฟุ้งเรื่องกามราคะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะอะไรพวกนี้นะฮะมีความฟุ้งซ่านในมนุษย์เนี่ยเมื่อเกิดความฟุ้งซ่านเมื่อไหร่นี่จิตมันเหนื่อยนะเห็นใจจิตเราบ้าง
อืม
สติเนี่ยเห็นใจจิตเราบ้างจิตเป็นผู้ที่ทำงานเหนื่อยมากหัวใจมันก็เต้นเหนื่อยกว่าอวัยวะส่วนอื่นใช่ไหมถ้าหัวใจไม่เต้นเคยหยุดแต่จิตเราเนี่ยมันทำงานเร็วกว่าหัวใจเวลาที่มีอะไรขึ้นเนี่ยรักษาจิตไว้บ้างก่อนจะสวดมนต์เนี่ยจะให้พรใครเนี่ยให้นึกถึงเขาเรียกเจ้าภาพใช่ไหม
ค่ะ
เราเอามาทำบุญเนี่ยเอามาเป็นเจ้าภาพ
เจ้าค่ะ
พระก็จะกวาดสายตามองไปทั่วไม่รู้จักชื่อแต่เห็นหน้าเจ้าภาพเขาเรียกเป็นนิมิตพอท่านหลับตาลงแสดงงานนี้เราจะสวดมนต์ให้คนคนนี้ให้คนกลุ่มนี้เขาเรียกให้พรประชาชนแล้วก็ที่เหลือให้พรแก่ตนโหตุเมเป็นโหตุเตก็ได้อุทิศกุศลแก่ผู้ล่วงลับคนตายไปแล้วนี่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือบุญกุศลบุญกุศลนี่เกิดจากภาวนาทานแล้วก็มีแล้วศีลแล้วก็มีแล้วแต่ภาวนาใหม่เนี่ยจะเอาอะไรต้องเอาสวดมนต์นำหน้าก่อนนะอุทิศกุศลด้วยอิมินาปุญญกรรมเมนะวชายกุลามันก็จะได้ทั่วไปดับทุกภัยโรคทุกภัยโรคมันดับได้ด้วยบทละฮะโพชฌังคปริตดับทุกภัยโรคหมายความว่าถ้าเราจะเสกยาเราจะกินยาทั้งทีเนี่ยให้สวดโพชฌังคปริตให้สวดบทเต็ม
อืม
ข้ามอกของสงสารเป็นเรื่องของการศึกษาถึงนิพพานอนาคตเป็นเรื่องของการที่เราศึกษาแล้วถามอนุมากับท่านผู้ชม
เจ้าค่ะ
เพลงที่จำได้แรกๆสุดเพลงอะไร
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
เห็นมากี่ปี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 
โอ้โหพระอาจารย์อย่างต่ำก็ต้อง30-40 ปีอะค่ะพระอาจารย์
30-40 ปีเนี่ยภพชาติเราเปลี่ยนไปเราเกิดใหม่แล้ว
อ๋อ
แล้วเกิดเป็นเทวดาอาจจะมาเป็นมนุษย์ที่ดีก็ได้คนเราเวลาสวดมนต์เนี่ยมันจะรู้ลักษณะของมรรคผลนิพพาน
โอ้
คราวนี้มาสู่คำถามของท่านผู้ชมว่าเวลาฝันร้ายเนี่ยอย่าตกใจ
ค่ะ
ก็สวดยันทุนนิมิตตังอวมังครัญจโยจามานาโป ทุสเป็นอาการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุ
ค่ะ
สวดแล้วก็ลืมความฝันที่ฝันร้ายไป
อืม
แล้วฝันดีอย่าเหลืองว่าจะไปตั้งไปแทงหวยแล้วฝันดีไปเปิดตำราทายผงทายฝันเราจะเสียใจเพราะฝันร้าย
อืม เออใช่เพราะเราจะรู้สึก
แล้วบางทีฝันร้ายมันไม่ใช่ฝันเรื่องจากอะไรเลยมันเกิดจากนิวรณ์
อืม
ก็ฝันไปได้เรื่อยมนุษย์นะ
<chuckles> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อฝันอะไรแล้วเนี่ยทั้งดีทั้งร้ายเนี่ยให้สวดยันทุนซะตั้งใจสวดซะแล้วสวดออกเสียงด้วยแล้วก็ทุกอย่างก็ลืมมันไปซะ
อืมค่ะ
แล้วมนต์ก็จะมาคุ้มครองเราก็ฝากไว้เท่านี้
เจ้าค่ะสาธุ